ไม่ได้แน่
ทำไมเริ่มฟังคุณรู้เรื่องเนี่ย ด้านขวาคุณจะไปนี่เหรอ
ใช่
ไปไม่ได้
ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเป็น ทำตัวดีๆหน่อยครับคุณมนุษย์ต่างดาวโอ้ คุณไปยิงเขาทำไม
อย่ายิงสิ
คุณทำตัวไม่ดีเลยนะครับเนี่ย
cover ด้วยนะเดี๋ยวจะรักษาคุณทักมินะ
โอเค
ผมเอาไว้ในร่องนี้ก่อน
ทาคุมิซวย ก๊อปปี้เซนทราฟิกมา แมนดาวสองคนก๊อปปี้
ดูเพื่อนคุณเนี่ยเพื่อนคุณยังไม่
เดี๋ยวเจ้าที่เคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวฝาก ชิคเก้นกูดคนเดียวด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
แมวเอเลี่ยนขึ้นมานะครับ
เอาหนีไปแล้ว
เอ้า คนเดิมเหรอตัวเดิมเหรอ
โอ้ย
ไปกินแล้ว
เคยเจอค่ะคุณจีนอยู่เนี่ยแหละค่ะ
จะไม่หนี
เชื่อนี่น้องคุณยังไว้ใจไม่ได้เลย
เชื่อเลย
อ๋อรู้สึกทำไมตัวนี้เป็นพันธมิตรจังเลยเนี่ย
แล้วก็รีบ
เอเลี่ยนบ้าได้แล้ว
มาเต้นกันสักหน่อยนะ เฮ้ยคุณก็เก่งเหมือนกันนะ
security อาจขาดอีก2 unit หรือเปล่าไปอยู่ไหนอะ
แล้ว พ่ออยู่ไหนเนี่ยไม่ได้เจอพ่อนานเลย คุณรู้ไหมพ่อผมอยู่ไหน ใจเย็นสิ คุณไว้ใจไม่ได้คุณต้องอยู่นี่ก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
Security เอ้ยคุณจีนอุ้มอยู่ใช่ไหม
อุ้มอยู่ครับ
รู้หรือเปล่าห้องไหนห้องนี้ไหม <laughs> ห้องนี้ โอเคเอาเข้าไปห้องด้านในก่อน
อย่าเพิ่งไป
ครับว่าไงนะครับ ได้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  โอเค
ไม่มี
แต่ท่าคุณเมื่อกี้ท่าเดียวผม
บ้าเอ้ยข้างนอกจริงกันยับ
โอเค
นี่เหรอ
ข้างในเต้นกับเอเลี่ยน นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ท่านครับ